ทุกโรงทานนะครับ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งปล่อยให้ใครไปทานตอนนี้นะครับ ยกเว้นน้ำดื่มนะครับโรงทานที่เป็นน้ำดื่มเชิญได้นะครับ เอาไว้ถวายพระเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับนางรำคณะวัดดอนหนุนทองชุด30,000วัดรุ่งเรืองไทยเชิญติดตามชมได้แล้วครับ
ออกพรรษาเบิกฟ้าสวายสุขล้นดวงใจได้มาทำบุญกฐิน น้อมผ้ากาสาเลิศล้ำช่างงามโสภินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรม
30,000 วัดศรัทธาเลื่อมใส ถิ่นธรรมอำไพทั่วไทยสร้างความดีงาม ชวนญาติพี่น้อง เพื่อนพ้องทั่วทุกเขตคาม สร้างบุญปิติสุขล้ำเชื่อมสายบุญธรรม ด้วยความปรีดา
มหาการทานสืบสานพระศาสนา
รวมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทย บุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินทาน เบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปี แต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย
บุญพลานำพาชีวิตพ้นความมืดมิดให้เรามีจิตผ่องใส
ทอดผ้ากฐินทอดสายธรรมให้ยาวนานไกล กฐินทุกวัดทั่วไทยคือลมหายใจของพุทธศาส มหาการทานสืบสานพระศาสนา รวมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทยบุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินทานเบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปีแต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมายปลื้มสุดใจจวบจนนิรันดร์30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทยเป็นศูนย์รวมใจ ให้ใจของเราสุขสันต์ผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานธรรมะสืบสาน 5,000 ปีบุญนี้ยังอยู่ ผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานถึงพระนิพพานปลื้มนานด้วยบุญ กฐิน
ถึงแดดจะแผดเผาให้เราร้อน แต่จิตใจเราไม่เร่าร้อนเหมือนแดดเผาขอบคุณคณะศรัทธาวัดดอนผึ่งตองครับผ่านไปหนึ่งผลงานเพลงอีกหนึ่งรำครับหนึ่งรำหนึ่งผลงานเพลงวันนี้เรามา สร้างบุญกุศลด้วยกันนะครับเราเอาให้เต็มที่เลยเพื่อจันลงไว้ในพระพุทธศาสนาของเราและเป็นขวัญกำลังใจแด่พระภิกษุสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติดีในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งช่วงหลังๆนี้ตามกระแสข่าวท่านจะได้พบเห็นเป็นเยอะนะครับเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าของเราอันนั้นคือผู้ที่อ่อนไหวผู้ที่แพ้ภัย โลกิยะทั้งหลายอันมีโลภะโลหะโมหะเป็นตัวทำลาย นะครับเพราะฉะนั้นเรามาให้กำลังใจพระสงฆ์องค์เจ้าที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปเพลงที่สองครับ ต่อเลยครับ
เฮาลูกสาวนาหลังสู่ฟ้านาสู่ดินห้วยน้องคือมองหากินภูมิใจในถิ่นบ้านเกิดเถิดนา สายลมพัดมาวายวายอยู่เทียงน้อยกินนกเขาลอยมา เสียงเขียเสียงนกไก่นา คือกับว่าเสียงลำบวนซื่น ยามฝนเทลงมาหมู่ปูปลาลงตงลงใส่เห็ดปวกเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดเพาะนางฝ่ายแกงใส่ผักอีตูหอดยามน้ำคอนแจนา กบเขียดพากำกะหูกะปู นกจันแลนแจแจนหาคู่บอกให้หู ฤดูฝน จะมา โอ้ โอ้ โอ้นอ โอ้หนอชีวิตชาวนาอยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปัน ออกพรรษาเข้าใหม่ป้ามันแสนสำราญแท้เดหัวใจเกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลา เราหากันญาติมิตรชิดใกล้ ปั้นเขาแล้วกฐินต้องไกลตั้งวงผ่อนคลายแบบชีวิตชาวนา เสียงฟ้าห้องสั่นนั่นก้องดังกึ่งไปกึ่งมา บอกปีหน้าจะมาลาทงนาป่าดงทองไพ วิถีชีวิตชาวนาสืบกันมาแต่ปู่ย่าตายายจงพากันหักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา โอ้ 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 นอ โอ้หนอชีวิตชาวนาอยู่แบบพึ่งพาเบิ่งแยงแบ่งปัน ออกพรรษาเข้าใหม่ป้ามัน แสนสำราญแท้เดหัวใจ เกี่ยวข้าวแล้วเอาขึ้นลานเราหากันญาติมิตรชิดใกล้ ปั้นข้าวแล้วก็กินต้มไก่ตั้งวงผ่อนคลายแบบชีวิตชาวนา เสียงฟ้าห้องสั่นนั่นก้องดังตึงไปตึงมา บอกปีหน้าจะมาลาทงนาป่าดงพงไพร วิถีชีวิตชาวนา สืบกันมาแต่ปู่ย่าตายาย จงพากันหักษาไว้เฮาภูมิใจเกิดเป็นชาวนา
ขอเสียงตบมือครับตบมือ ให้กับคณะนางรำวัดดอนขุนทองในชุดนี้ครับ ผลงานเพลงที่ผ่านไปก็